ก็อย่า
ก็ร่วมทำบุญนะคะ
ลืมแวะกกอกนะคะ
ไปแน่นอนค่ะไปแน่นอนค่ะ
แล้วก็ไป พักบ้านเอ็มก็ได้นะคะถ้าไม่มีที่พักเพราะว่าแถวนั้นไม่ค่
ค่ะ บ้านเอ็มเนี่ยกว้าง
อยมีรีสอร์ท
ฝากให้พี่ต้าไปให้ช่วยงานพี่นักสู้เนาะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขออนุญาตรับแทนนะครับ
ไม่มีซองนะครับไม่มีซอง
ไม่มีครับ
ไม่มีซองอาสาธุนะสาธุทุกคนนะครับ
ขออนุญาตรับแทนสาธุนะครับ สาธุสาธุครับด้วยนะครับผม
พี่นักสู้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่นักสู้ด้วย
สาธุสาธุนะคะ
เสียใจด้วยนะครับผมที่เสียกันครับ
นะคะที่พี่ชายเสียนะคะ ก็วันนี้เลยไม่เจอคุณนักสู้เนาะ
ก็ มันเป็นจังหวะที่
ค่ะ
เลยขาดสีสันเลย
ผมรับโควิดด้วยมันเลยไม่ได้สวดอภิธรรมนาน
นะคะป้ารองนะคะ
เราก็ช่วยนะครับ
พอเสียแล้วก็
นาทีก็ช่วยนะคะ
วันนี้นะนี่ต้องขอบคุณยานะคะ เป็น
ครับ
เราให้เราดูแลทุกอย่างเลย
โอ้ยินดีครับยินดีมาก
ขอบคุณพี่
ติดต่อ
อาด้วยนะคะ
ทุกอย่างเลยนะคะวันนี้
ครับเดี๋ยวสัก2-3 วันพวกผมเตรียมงานก่อน
ครับ
ครับดูว่า
แล้วก็จะดูข่าวคุณแม่ก่อน
เพราะว่า ที่เราทำเราไม่ได้ ระดมทุนหรือเปิดบริจาคอะไร
เราก็มาด้วย
ที่ผ่านมาผมใช้งบส่วนตัวแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีบางท่านที่ท่านอยากช่วยมาก็มีหลายท่านก็ต้องขอบคุณท่านด้วยครับท่านช่วยเรื่องน้ำนะครับช่วยเรื่องน้ำก็มี อาจจะไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเนาะ ครับท่านพอมีงานที่ไหนท่านก็จะช่วยเราตลอด
ก็งั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้เนาะ
ครับ
ก็ทุกๆบริษัทเลยมนโอมซับทีพีสกินนะครับผมมาดี้ทีลูทินแซดกาแฟกกอกแล้วก็
ครับครับผมครับ
มีบริษัทอะไรอีกไหม หมดแล้วเนาะก็ทุกท่านก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
รถ แม่ก่อนนั่นไง
ก็เจริญเจริญ
กอรอนั่นไง
ขึ้นไปนะครับก็อยู่เป็น พักเป็นพวกกันแบบนี้แหละ เป็นกลุ่มเป็นก้อน
มาแต่เช้ามาแต่เช้าจนค่ำเลยวันนี้แม่
มาต้อนรับจนรอส่งเลยเนาะ
ก็จริงๆวันพรุ่งนี้ผมว่าจะไปมอบคอมมิชชั่นครับผมแต่ก็น่าจะไม่ได้ไปนะฮะก็คงใช้วิธีการโอน
ค่ะ ค่ะ
สัก ขออนุญาตเป็นสัก2-3 วัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอนให้ นะฮะอีกสัก
ดู
ชิด
2-3 วันเดี๋ยวโอนให้
ดูสองแม่ลูกนะคะ ดูสองแม่ลูกสองพ่อลูกว่าพูด
ยายจำลอง
เพราะว่า
ผิด
สองพ่อลูกเหรอ
เดี๋ยวจะขับรถ
จ้าสองพ่อลูก
ส่วนที่เราไม่ได้
รถไปหาเลย
เงินหมดแล้วเนาะชิดเนาะ
รถ
<laughs>
จ้าจ้าจ้า
ชิดรวยนะคะทุกคน
เมื่อวานรถตู้เนี่ยเป็นคนไปสำรวจที่
เออ
ไปทำอะไรเนาะทำไมเงินหมดแล้ว
เป็นคนเข้าไปเอง แล้วก็ออกมาแล้วก็มาคุยกันว่า เราจะทำยังไงกันต่อ
มีเย็นกัน
ครับรถตู้ก็เลยต้อง ครับ เนาะก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่าน
ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะทุกคนเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ นี่นะคะบ๊ายบายกันทุกคนนะคะนี่นะคะ
ทุกคนเลยน่ารักทุกคนเลย
ปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ
อำลากันด้วยดีนะคะ นี่ นี่คือบรรยากาศ
ไปสหาย
เดินทางปลอดภัย
อบอุ่นนะคะ
ครับ
ไปขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถ เอาขวดน้ำนะ
2-3 วัน
คือไม่เอา
เอาคนจะเอาของค่อย
อ๋อเผื่อว่าไม่เอาเก็บหน่อยเก็บหน่อย ไปขึ้นรถกันนะคะ ขึ้นรถกันนะคะ
ครับ ไม่ใช่ไม่มีแล้ว
ขึ้นรถนะคะ มาเด้อขวัญเอ้ยนะคะ ขึ้นรถกันนะคะ
โอเคโอเค
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ